สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องถักไหมพรมตัวเล็กตัวนี้นะคะ ขนาด4หัวเข็มนะคะ ก็สามารถถักเป็นเชือก แล้วก็สามารถประยุกต์กับงานที่เราจะใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าในกล่องเขามีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่อง รอบๆนะคะ เขาก็จะบอกอุปกรณ์ในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ นี่มาแล้ว เดี๋ยวดูข้างในก่อนนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีเครื่องถักนะคะ คลิปถ่วงน้ำหนักนะคะ แล้วก็คู่มือนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องถักตัวน้อยของเรานะคะ 4หัวเข็ม อันนี้จะเป็นคลิปสำหรับถ่วงน้ำหนักนะคะ ดึงปลายเชือกนะคะ และคู่มือนะคะ เบื้องต้นในคู่มือเขาก็จะบอกสเต็ปการทำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเบื้องต้นนะคะของเครื่องถักนะคะ ว่าเขาประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ก่อนจะถักเราก็ต้องรู้ตัวเครื่องก่อนนะคะ ว่าเขามีอะไรกันบ้างค่ะ แอบกล่องนิดนึง นี่ค่ะสำหรับตัวเครื่องถักตัวน้อยของเรานะคะ นี่นะคะ ตัวเล็กกระทัดรัดเลย พอดีมือเลยนะคะ เขาก็จะหมุนไปตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะคะ เราจะเห็นนะคะ ถ้ามองจากมุมนี้นะคะ เราจะเห็นตัว เดี๋ยวนะคะ ไม่ชัดแป๊บหนึ่งเราจะเห็นตัวเข็มด้านในเขาเห็นไหมคะ มีทั้งหมด4หัวเข็มนะคะ ลักษณะของเขาจะมี เปิดปิดของหัวเข็มอยู่นะคะ ถ้าลักษณะปิดแบบนี้นะคะ ให้เราเขี่ยเขาลงก่อนค่ะ ใช้เข็ม เครื่องถักกระแดนค่ะ เขี่ยเขาลงแบบนี้ค่ะ ก็คือให้เขาเปิดสำหรับจับไหมพรมของเรานะคะ นี่มี4หัวเข็มแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ไหมพรมเข้าไปนะคะ แล้วก็ร้อย ถักเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็มาด้านล่างนะคะ ตัวนี้เราก็จะใช้คลิปถ่วงน้ำหนักตรงนี้หนีบปลายไว้นะคะ นี่ เดี๋ยววิธีการ ถักนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ